มื้อนี้ปะสาตายายพอดีไปเยี่ยมสวนพี่ดอน นะครับพี่แหม่ม พี่ดอนเจแหม่ม นะครับ ก็เลยไปเก็บตัวอย่างน้ำเพิ่นมานะครับ ว่าน้ำเพิ่นเป็นแบบใดนะครับ อันนี้มันจะมีน้ำอยู่สองหม่อง นี่คือหม่องของผมนะครับ อยู่แหล่งของผมเอง นี่บ่อบาดาลของผม อันนี้ของพี่ดอนเจแหม่มนะครับ ก็เลยให้เบิ่ง ตัวนี้คือตัว test ค่า pH คร่าวๆนะครับ ถือว่าคร่าวๆนะครับถ้ามาตรฐานก็ต้องไป test ที่ ของเขาเจ้านะครับ ที่เกษตรเขาเจ้า นะครับ และที่สำคัญอย่างยิ่งครับ ผมไปเบิ่งต้นทุเรียนไปเบิ่งอย่างนั้นก็เลยมี ความรู้สึกบ่ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ รู้สึกบ่มั่นใจในน้ำเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแท้งน้ำใหม่ซึ่งเป็นบ่อปูน หลายๆคนน่ะอาจจะเฮ็ดบ่อปูนขึ้นมาแล้วก็อาจจะเปิดใช้เลยนะครับ โดยที่บ่ได้ทันได้มีกระบวนการ ล้างถังนะครับนะ ผมก็เลยสิเอามา test ให้เบิ่งนี่แหละน้ำที่ผมเก็บตัวอย่างมานะครับ อันนี้น้ำ ที่ลงไป อันนี้น้ำ ของผมที่ใส่หดสวนอยู่ซุมื้อนะครับ แล้วก็ของผมมันเป็น แท่งพลาสติกนะครับ แท่งพลาสติก นะครับที่เราใส่ในบ้านโดยทั่วไปแท่งที่ใส่น้ำกินได้นะครับ แต่ว่านี่มาจากถังปูน แปลงแรกที่เพิ่นปลูก40ต้นน่ะ มันเป็นถังที่ เพิ่นว่าจั่งใด มันก็เป็นถังที่เก็บน้ำธรรมดาโดยทั่วไปเป็นถังพลาสติกคือกันกับผมนะครับ บัดนี้ พอเรามาใส่ถังปูนโบกปูนเนี่ยก่อขึ้นมา ผมก็เลยรู้สึกว่าต้องเอาน้ำมา test เบิ่งนะครับ ระยะเวลา1เดือนที่ผ่านไปอ่ะเราก็จะเห็นความแตกต่าง ค่าน้ำที่มันเหมาะสมที่มันบ่เป็นด่างอ่ะมันก็โอเคนะครับ ตั้งแต่ 5.5 ฮอด 6.5 หม้องนี้ หรืออย่าให้เกิน 7 ถ้า 7.5 ขึ้นมาเนี่ยถึง 8 8.5 พวกมันเนี่ยมันจะเป็นด่างเบิดเลย ยิ่งขึ้นมาสูงๆเท่าใดเนี่ย มันจะเป็นด่าง ยิ่งสีเข้มเท่าใดความเป็นด่าง ถ้าน้ำเป็นด่างไปหดทุเรียนเนี่ยแม่นบ่ยิ่งเขาเอิ้นว่าน้ำด่างน้ำเข้มจัดเนี่ย ไปหดทุเรียนทุเรียนก็มีโอกาสตายนะครับ เพราะนั่นน่ะคือ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่ค่า pH มันอยู่ช่วง 5.5 ถึง 6.5 ให้ได้เอาน้ำเฮาหางเที่ยน้ำด่างแต่ว่า ช่วงใหม่ๆทุเรียนน้อยมันอาจจะตายได้ เดี๋ยวผมจะ test ให้เบิ่ง นะครับ เอาของผมก่อนที่อยู่ในสวนน่ะ ที่มันงามๆนะครับ เนี่ยคือ แล้วก็มาเทียบ เบิ่งนะครับ ค่า pH หม้องนี้ นะครับ เราก็จะเห็นเลยนะ สีมันก็อยู่ในช่วง6นะครับ ค่า pH อยู่6เป็นกรด นะครับเป็นกรด นะฮะ อยู่ที่6ขาวๆนะแต่บ่เกิน 6.5 เนี่ย คือน้ำอยู่หม้องนี้มีสภาวะเป็นกรดนะครับ แต่ว่าน้ำที่เอามาจากของพี่ดอนเนี่ยนะครับ ผมก็จะหยดลงไป เพราะนั้นค่ามันเนี่ยอยู่ที่สีเข้มมากๆเลย เพราะนั้นความเป็นด่างเนี่ยอยู่หม้องนี้อยู่ที่ประมาณ 8.5 เอาเทียบสีคร่าวๆนะเทียบคร่าวๆนะครับ 8.5 แต่ว่าอยู่ของผมเนี่ยอยู่สีเหลืองก่อนมา อยู่ที่ 6.5 เนี่ยแม่นบ่ล่ะ6ถึง 6.5 เนี่ย มาอยู่หม้องนี้แต่บ่ทันได้ถึง7เนี่ยอยู่ในช่วง6ถึง 6.5 เพราะนั้นค่า pH มันจะเหมาะสม แต่ว่าเวลาที่เราใส่ปุ๋ยไปเรื่อยมันก็จะเป็นกรดน้ำนี่โอเค น้ำนี่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าของสวนพี่ดอนเนี่ย น้ำทันได้ แต่ต้องไปเช็คน้ำอีกถังหนึ่งที่มันลงมาจากถังนั่นอีกผมก็ลืมเอาตัวอย่างมานำแต่ว่านี่เป็นถังที่มาจากถังปูน นะครับ ถ้าน้ำแบบนี้ไปหดทุเรียนมันจะเฮ็ดให้ทุเรียนเนี่ยบ่เจริญเติบโตครับบ่แทงยอดบ่แตก นะครับ มันก็จะออกเหลืองๆจักหน่อยหรือใบอาจจะ มีอาการแบบ ใบเหลืองใบไหม้ไปนะครับนี่ถ้าทุเรียน มีน้ำ แบบนี้หด เพราะนั้นถ้าจะให้ทุเรียนเจริญเติบโตก็คือค่าน้ำมันจะอยู่ในช่วงนี้ครับ อยู่ที่ 6.5 บ่เกิน 6.5 หรือบ่เกิน7นะเอาง่ายๆว่าบ่ให้มันเป็นบ่เกินความเป็นกลางไป เพราะนั้นนี่มันจะเฮ็ดให้ทุเรียนเติบโตไวขึ้นแต่ว่าแปลงแรกผมบ่ทันได้เทสน้ำแต่ว่าผมมีความสงสัยในแปลงที่2ผมก็เลยเอามาเทส นี่ก็บทสรุปได้ว่า น้ำสองแหล่งเนี่ยมันบ่คือกันนะครับ แหล่งของพี่ดอนนี่แหล่งของผมเพราะนั้นผมก็จะไปเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ก็จะแก้น้ำ นะ อาจจะให้เติมปุ๋ยลงไปก็ได้โดยเฉพาะปุ๋ย 4600 นะครับเพราะว่าเราบ่ทันได้ เขาเอิ้นว่าจั่งใดบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยก็สิให้ใส่ 4600 ไปเลย แก้ดิน เป็นกรดหรือปุ๋ยใส่ปุ๋ยพวกอันนั้นลงไปก็ได้ ปุ๋ยละลายน้ำนะครับปุ๋ยเกล็ดนะครับ นี่นะเพราะว่า เพื่อกระจายลงไปมันจะเฮ็ดให้ท่อปูนปกติเขาเจ้าก็ใส่อิหยังก็ยางกล้วยแช่ไว้ซะก่อนตัดสับต้นกล้วยแช่ไว้ก่อนที่บ่อปลาเขาเจ้าเฮ็ดบ่อปลา จนค่า pH มันได้นะครับ นี่ก็เปรียบเทียบให้เบิ่งว่า ถ้าทุเรียนบ่งาม นะครับมันอาจจะมีเรื่องของน้ำเป็นด่างหรือน้ำเป็นกรดอิหยังก็ตามแต่ที่มันบ่เหมาะสมหรือดินเป็นกรดดินเป็นด่างเราก็เช็คได้นะครับแต่นี่ผมบ่มั่นใจผมมาเทสมันก็เป็นอีหลีคือน้ำเป็นด่างนะครับ นี่คือลักษณะแต่ว่าทุเรียนก็ ถือว่าโอเคอยู่ก็บ่ ได้ว่ามันมีปัญหาหยังแต่ว่าด้วยความสงสัยสิได้แก้ถูกจุดนะครับ สำหรับ คลิปนี้เทสความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำนะครับ ให้เบิ่งนะครับอันนี้คือคร่าวๆครับกับพอฮู้ได้ประเมินได้คร่าวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอแชร์ ส่ำนี้ก่อนนะครับผู้ใดอยากฮู้น้ำเจ้าของเป็นจั่งใดก็เทสเบิ่งนี่แหละหาลางเที่ยหางคนเอาโบกปูน ก็เป็นน้ำที่ไปหดทุเรียนเฮาแล้วทุเรียนบ่โตทุเรียนเหลืองลงอิหยังก็ตามซึ่งเป็นดินใหม่นำ นี่แหละครับสาเหตุหนึ่งอาจจะ น้ำที่มันเป็นด่างนะครับเพราะว่าปูนมันเป็นด่างอยู่แล้ว เฮาก็เอาไปหดทุเรียนมันก็เลยเฮ็ดทุเรียนเฮา เหลืองบ่โตเท่าที่ควรนะครับ นี่ขอแชร์เรื่องค่า pH น้ำแค่นี้ก่อนรอบเดี๋ยวมีอิหยังสิมาเว้าสู่ฟังอีกนะครับสำหรับคลิป นี้ก็ขอ แชร์แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ